มันมีท่าทีที่ขึงขังมันไม่มีอะไรเพิ่มนะนะครับที่นายกรัฐมนตรีแถลงเนี่ย
ค่ะ
สมเด็จฮุนเซนก็ยังมีอารมณ์ขันอยู่นะ
ค่ะ
ทั้งที่ก็จัดเต็มแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่า Where are you คุณทักษิณนะคุณอยู่ไหนทำไมไม่ออกมาเพราะถ้าออกมาสวนกับสมเด็จฮุนเซนคนไทยก็จะได้เห็นของดีว่านี้นะครับว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขามีของอะไรมันแปลกที่สุดว่าทำไมเนี่ยนะครับเหมือนมวยช็อตอะมวยนิ่งไปเลยผมนี่อยากจะฟังว่าคุณทักษิณจะออกมาอย่างไรไอ้นั่นแหละเจอของจริง
ค่ะ
คือปัญหาของประเทศเราณขณะนี้เนี่ยครับมันมันอยู่ในสภาพที่มันงอนแง่นมันหาอะไรกันไม่ได้เต็มที่
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเนี่ยครับพอตัวเลขการเมืองเป็นแบบนี้
อืม
ระหว่างฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมันก็คึกคักขึ้นมา
ค่ะ
นะครับบวกกับเรื่องที่อยู่ในกระบวนการขององค์กรอิสระและก็อยู่ในศาลนั้น และภาคประชาชนก็มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบแปด
ค่ะ
หลายคนตั้งคำถามว่าก็เขาไม่ลาออก
อืม
นะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้อะไรจากการที่พูด
อืม
กับสมเด็จฮุนเซน
ค่ะ
และประเทศก็ไม่ได้เสียหายอะไร
อา
นะครับแล้วแล้วแล้วยังไงต่อว่าเขาจะไม่ยุบสภาไม่ลาออก
อืม
พรรคร่วมก็ไม่ถอนตัว
ค่ะ
นะครับ และตัวเองก็เป็นกัปตันเรือไปแล้วบางคนก็บอกเป็นอย่างนั้น ก็เอากันที่ตามสบายใจ
ค่ะ
แต่คำตอบว่าวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย ถ้าประชาชนมาอย่างมืดฟ้ามัวดินเหมือนอย่างที่ว่าเนี่ย
อืม
มันจะเป็นคำตอบว่าจะลาออกหรือไม่ มันจะเป็นคำตอบว่าจะถอนตัวหรือไม่
ค่ะ
เพราะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าปรากฏการณ์ว่าถูกสั่งยุติในการปฏิบัติหน้าที่นะ หลังจากนั้นก็รอ คุณภูมิธรรมก็คิวรอ ทั้งคณะก็รอเนี่ยนะครับหนึ่งสี่สี่ต่อ ผมว่าเนี่ยนะครับ ถ้าประชาชนมีมีความรู้สึกว่าเขาต้องลุกขึ้นมา
ค่ะ
เช่นไอ้พวกนี้ท้าใหม่อีกเอาวันที่ยี่สิบแปดไม่หนำใจ วันที่เก้าเอาจะเอาไอ้เรื่องคาสิโนเข้า
ค่ะ
นัดกันที่สภากันอีกเอา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมก็บอกว่า
ค่ะ
ในแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับมันจะเขย่าขวัญ
อืม
ถ้าประชาชนเขาสำแดงพลังก็พอที่จะอนุมานได้
ค่ะ
นะครับและผมเรียนยืนยันอีกครั้งว่า ไม่ว่าคุณจะป้ายสีตีไข่อย่างไรก็ตาม ยุคนะครับสื่อสารไร้พรมแดนโซเชียลมีเดียนั้น แต่ละฝ่ายก็มีหมู่มิตรกันหมด นะครับพี่ปองตอบแล้วตอบอีกเนี่ยนะครับคนนู้นคนนี้เนี่ยสารพัด ที่จะอธิบายความให้ฟังกันเป็นอย่างไรแต่ว่าทั้งหมดนั้น นะครับผมเชื่อว่า แรงกระแสของการบริจาค ของพี่น้องประชาชนมันเป็นคำตอบอย่าได้เป็นอย่างดีมาอย่างรวดเร็ว
ค่ะ อา
นะครับที่ใครดูกลงดูแกลนสารพัด
อา
นะครับแต่ว่าผมดูอาการ ข่าวสารเนี่ยนะครับที่ในแต่ละที่ที่แจ้งเข้ามากันนั้นเนี่ย นะครับหลายจังหวัดก็เตรียมรถบัสเนี่ยนะมากันเกือบทั้งประเทศผมจะบอกให้
อืม
นะครับไม่ว่าในเขตอิทธิพลการเมืองของใครเขารับกันไม่ได้หรอก
ค่ะ
และเนี่ยนะครับ และยิ่งไปขัดขวางท่านเนี่ย คนก็จะยิ่งออกกันมามาก
อืม
หลายคนก็ตั้งคำถามเมื่อไรจะไปต่างจังหวัด ก็เอาผ่านวันที่ยี่สิบแปดนี้ก่อน
ค่ะ
ถ้ายี่สิบแปดนี่กระแสมันขึ้นปุ๊บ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 นี่ นะครับจังหวัดไหนก็ได้แล้วต่อไป
อืม แต่ต้องมาวันที่
ว่า
ยี่สิบแปด ก่อนนะคะ เขายิ่งปรามาสอยู่ว่าคนจะมาน้อย
คือพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยนะครับด้วยความรู้สึกเนี่ย
ค่ะ
คือคนไทยเนี่ยครับ ในแผ่นดินรัชกาลที่สิบ ผมเชื่อว่าเราก็มีความรู้สึกไม่แตกต่างกันว่า
ค่ะ
เราจะเสียดินแดนไม่ได้แม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียว
อืม
บางคนก็บอกตารางมิลก็เสียไม่ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
นี่เป็นความรู้สึกเรื่องความรักชาติบ้านเมือง ผมเห็นคนกัมพูชาเนี่ยครับเยาวชนเนี่ย นะครับคนรุ่นใหม่ไปร่วมจำนวนมากนะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ ไม่ใช่เฉพาะเนี่ยครับที่บอกถูกข้อกล่าวหาคนหน้าเดิม ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยครับไอ้คนสร้างปัญหาก็หน้าเดิม ปัญหาก็แบบเดิมๆไม่มีวันที่จะจบสิ้น ดังนั้นเนี่ยครับขอเชิญพี่น้องประชาชนทุกรุ่นบรรดาคนรุ่นลูกรุ่นหลานทั้งหลาย แผ่นดินต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเขานะ
ค่ะ
นะครับยุคนี้นะครับแต่ละรุ่นก็จะตายไป รุ่นใหม่ก็เกิดมานะครับตายสิบเกิดแสน มันก็เป็นวัฏจักรกันแบบนี้
อืม
คือถ้าไม่มีแผ่นดินในยุคนี้รุ่นต่อไปมันจะอยู่ได้ไง
อืม
นะครับนี่มันเป็นวัฏจักร
ค่ะ
นะครับของประเทศที่เราเดินกันมาถึงทุกวันนี้
ค่ะ
นะครับเรามีหน้าที่รักษาแผ่นดินไม่ให้เสียเพื่อคนรุ่นต่อไปก็จะได้ไปอยู่ต่อ
อืม
แต่ว่าถ้าคนรุ่นใหม่บอกว่าธุระไม่ใช่เนี่ยไอ้ประเทศนี้น่ากังวลแล้วนะ
ค่ะ อา
นะครับในวันข้างหน้ารุ่นถัดจากเข้าไปเขาจะอยู่ได้ยังไง
ค่ะ
นะครับก็ขอเชิญทุกรุ่นทุกนะครับวันนี้ผมเพิ่งไป อภิปรายนะครับถึงเสวนาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ค่ะ
ทางองค์การนักศึกษาสภานักศึกษาก็ร่วมกันจัด
อืม
มีพี่ต้อยสนธยาน
อืม
นะครับคุณอุทัยแสงมณีอดีตนายกองค์การนักศึกษาราม
ค่ะ
และก็นายกคนปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับก็ได้มาร่วมในการเสวนาก็ น้องๆก็มากันในระดับหนึ่ง
อืม
ก็เป็นบรรยากาศเพราะว่ามหาวิทยาลัยเดี๋ยวนี้คนมาเข้าเขาเรียกว่า
น้อยมาก
สมัครยังเยอะใช้ได้อยู่แต่ว่ามาเรียนน้อยเพราะว่าเรียนทางออนไลน์เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ผมก็ไม่มาในตอนกลางคืนที่รามคำแหงนานแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศที่คึกคักนี่เขาประกาศว่า ในวันที่ยี่สิบเจ็ดก่อนหนึ่งวันนะ
ค่ะ
ห้าโมงเย็นนั้นเขาจะเดินริ้วขบวนและจะมีเวที
อืม
นะครับเพื่อนัดหมายกับประชาชนเชิญชวนประชาชน
ค่ะ
ว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับลูกพ่อขุนรามคำแหง นะครับจะจะจัดทัพใหญ่
ค่ะ
ไปร่วมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ค่ะ
บรรยากาศแบบนั้นเนี่ยนะครับเหมือนยุคสมัยผม
อา
นะครับหรือว่ายุคก่อนผมหรือว่าหลังผมเนี่ย ต่างก็ได้ซึมซับบรรยากาศแล้วว่าเอาถึงคราวลูกพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยนะครับ ก็มีความแข็งแรงมีประวัติศาสตร์การต่อสู้
อืม
ก็เป็นบรรยากาศที่เราก็ไม่ค่อยได้เห็นกัน นะครับกันอย่างประติดประต่อนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดี
ค่ะ อา
นะครับพี่ต้อยสัญญาณก็เล่าในยุคก่อนผม นะครับเขาก็ยังเนี่ยครับ พี่ต้อยอายุมากผมได้เจ็ดปี
ค่ะ
นะครับแล้วก็รุ่นต่อมารุ่นอุทัยนี่ก็น้องผมไปหลายปีแล้วก็รุ่นนายกคนปัจจุบัน
อืม
เราเผลอแป๊บเดียวอายุหกสิบแล้วนะครับมาพูดให้กับบรรดาลูกๆหลานๆน้องๆเนี่ย ที่รามคำแหงก็ได้ฟังกันแต่ว่ารามคำแหงเขาเอาจริงนะ
ค่ะ
ผมก็เลยเชิญชวนว่า บรรดามหาลัยต่างๆที่มีรุ่นพี่นี่นะครับที่รักชาติบ้านเมือง
อืม
ก็ไปสื่อสารกับบรรดาน้องๆนะครับให้เขาได้ออกกันมานะครับสำแดงพลัง นะครับเรื่องในการเรียกร้องเรื่องดินแดนนั้นที่เคยเล่าฟังว่ายุคจอมพลปนั้นนิสิตนักศึกษา
อืม
ธรรมศาสตร์จุฬาเนี่ยนะครับได้เดินขบวนเรียกร้องเรื่องดินแดนนะ
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งมีกฎหมายห้ามก็ตามแต่ว่ารัฐบาลเวลานั้น นะครับเขาเขาเข้าใจเรื่องความรักชาติบ้านเมือง วันนี้ณขณะนี้นะครับยังเป็น ในการบริหารการจัดการเรื่องการ เอ่อเรื่องเวทีนั้นยังได้รับความร่วมมือที่ดี
ค่ะ
นะครับยังไม่เป็นอุปสรรคระหว่างกัน
อา
เพราะความจริงถ้ารัฐบาลใจกว้างเนี่ยสามทุ่มก็จบ แต่ว่าถ้ารัฐบาลมีปัญหาเนี่ยจะกลายเป็นอีกเรื่อง นะครับไอ้เลิกเลยครับวิธีสั่งการนะ นะครับเพราะว่า คุณคิดจะอยู่กี่วันแล้ว
อืม
นะครับและใครไปเป็นนะครับรับใช้ขัดขวางประชาชน
ค่ะ
คนมาใหม่ก็จัดการคุณอยู่ดี
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคุณจะเอาย้ายผู้ว่าด้วยเหตุผลว่าประชาชนก็จะใช้สิทธิเสรีภาพ และไปห้ามเขาแล้วก็ถูกย้ายคุณร้องได้เลย
อืม
นะครับและและผมเชื่อว่านี่นะครับไอ้รัฐมนตรีก็ถูกดำเนินคดีเอง
ค่ะ
อย่าไปอย่าไปกลัวในการทำที่ในสิ่งที่ถูกต้อง
อา ก็กรณีย้ายโดยไม่มีเหตุผลก็ทำให้ เอ่อ อดีตนายกยิ่งลักษณ์นะคะ ได้หลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีมาแล้ว จากกรณีเลขาสมช. ทีนี้ไอ้ประเด็นที่นายกพยายามที่จะให้เหตุผลกับสังคมแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลนะคะ คุณจตุพรที่บอกว่ายืนยันจะอยู่ต่อไม่ลาออกไม่ยุบสภา เพราะหนึ่งในภารกิจนั้นและเป็นภารกิจสำคัญก็คือจะแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ประเด็นเรื่องของกัมพูชาตอนนี้มีกระแสว่าสิ่งที่นายกออกมา action นะคะ มันเป็นเพียงแค่การสร้างความเชื่อมั่นส่วนตัวเท่านั้นเอง ไม่ได้หยิบประเด็นสำคัญเพื่อที่จะเป็นการตอบโต้อย่างเป็นรูปธรรม อย่างกรณี เอ่อ คุณช่อพรรณิกาที่ได้มีการตั้งคำถามว่า เอ้า ทำไมนายกไม่ใช้คลิปที่อัลจาซีราเขาได้ใช้ทำเป็นสารคดีเกือบ สามสิบ นาที ที่คลิปเสียงสมเด็จฮุนเซนสั่งฆ่าลิมกิมยา แล้วก็ได้พูดถึงตำรวจไทยด้วย เอ่อ จัดการล่ะ ทั้งๆที่มันเกี่ยวข้องกับรัฐบาลตัวเองอยู่ในรัฐบาลตัวเอง หรือกลัวจะเข้าตัวคุณจตุพรมองประเด็นนี้ยังไงคะ
คือความจริงนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสังเกตดูว่า
อืม
ถ้าเขาจะแผลงฤทธิ์กันจริงๆคุณทักษิณไม่นิ่งแบบนี้หรอก
ค่ะ อืม
เพราะเนี่ยนะครับ ที่ สมเด็จฮุนเซนก็ยังมีอารมณ์ขันอยู่นะ
ค่ะ
ทั้งที่ก็จัดเต็ม
ค่ะ
แม้ว่าทางนี้เนี่ยนะครับจะความจริงก็ไม่ได้เพิ่มอะไรนะ
อา
นะครับตัดเน็ตตัดไฟอะไรเนี่ยครับก็ไฟก็อย่างที่ผู้พันเบิร์ดก็บอกว่าตัดเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ
มันมีท่าทีที่ขึงขังมันไม่มีอะไรเพิ่มนะ
อืม
นะครับที่นายกรัฐมนตรีแถลงเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่า Where are you คุณทักษิณนะคุณอยู่ไหน เพราะนี่นะครับทำไมไม่ออกมาที่เหลือผ่านคำพูดคนอื่นทั้งนั้น เพราะถ้าออกมาสวนกับสมเด็จฮุนเซน
ค่ะ
คนไทยก็จะได้เห็นของดี
อืม
ว่านี่นะครับว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขามีของอะไร
อืม
มันแปลกที่สุด
ค่ะ
ว่าทำไมเนี่ยนะครับเหมือนมวยช็อตอะ
นิ่งไปเลย
มวยนิ่งไปเลยนะครับเกิดภาวะชะงักงันคือระหว่างคุณอุ๊งอิ๊งแสดงอะไรถ้าแม่ทัพนายกองมายืนข้างหลังไม่มีอะไรตื่นเต้นหรอก
ค่ะ
ก็เป็นมาตรการที่ทางฝ่ายความมั่นคงเขากำหนดการอย่างนั้นนะครับแล้วก็ความจริงก็เพียงแค่ว่าคนไทยเขามีความรู้สึกว่าก่อนหน้าที่ไอ้ไอ้คลิปจะจะรั่วออกมาเนี่ยคุณไม่เคยคิดอ่านเรื่องพันอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม
นะครับพอคุณมีปัญหาเรื่องส่วนตัว
อืม
นะครับไปเสียท่าเสียทีเขาเข้า
เรื่องคอลเซนเตอร์ก็มา
นะครับเรื่อง
จะจัดการ
คอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์
ทั้งที่คนเรียกร้องเยอะมากเลยก่อนหน้านี้
บอกเกิน ก่อนหน้านี้คุณเอาเวลาไปทำอะไร
อา
คือถ้าคลิปไม่หลุดนั้นเรื่องเหล่านี้ก็ไม่เกิดแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั่นนะมันก็ไม่เกินสิ่งที่มีการประกาศกันไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าท่วงทำนองมันขึงขังแต่ผมนี่อยากจะฟัง
อืม ค่ะ
นะครับว่าคุณทักษิณจะออกมาอย่างไร
อืม
นะครับนี่ส่วนที่ได้ยินมาผ่านปากคนอื่นทั้งนั้น
ค่ะ
ไอ้นั่นแหละเจอของจริง
อืม
นะครับจะเป็นสงครามนะครับคือทางฝั่งนู้นผมเชื่อว่ามีของอยู่มากไม่ธรรมดาหรอก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าการจะไปกล่าวหานักการเมืองซีกอื่นนั้นเป็นไปไม่ได้ใครจะสนิทเท่ากับซีกนี้
อืม
นะครับทางนู้นก็พยายามถูกปั้นถูกเต้าข่าวถูกปั่นเท่านั้นเอง
อา
นะครับในซีกภูมิใจไทยเพื่อจะไปโยงใส่
ค่ะ
นะครับสำหรับกับในในในกรณีของการชุมนุม
อืม
เรานี่เปิดประตูอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้รังเกียจว่านักการเมืองที่รักชาติได้
อืม
นะครับคุณเสรีพิสุทธิ์ก็มานั่งแถลงข่าวทุกครั้ง
อืมอืม
นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยนะครับอดีตผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลพลตำรวจโทตรีตรีทศ
ค่ะ
นะครับก็อยู่กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ไป
ค่ะ
เขาก็สำแดงตนชัดเจนไม่เห็นมีอะไร
อืม
เอาความรักชาติบ้านเมืองก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยนะครับนายทหารรุ่นเดียวกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับตั้งแต่อดีตแม่ทัพภาคสองประธานเตรียมทหารคนใกล้ชิดเนี่ยนะครับอดีตพลเอกเปรม
อืม
ก็มากันนะครับประกาศมาร่วมกันจำนวนมาก
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีเยอะแยะนะครับก็คือหมายความว่าในเวทีนี้ไม่มีนะครับจำกัดขีดกั้นว่า
อืม
คุณจะเป็นใคร
ค่ะ
ในอดีตจะเชื่องการเมืองการได้รัฐบาลแบบนี้ประชาชนต้องข้ามแล้วนะครับ
อืม
เอาชาติบ้านเมืองเป็นหลักถ้าประชาชนยังแบ่งกันอีก
ค่ะ ค่ะ
นักการเมืองมันแบ่งกันที่ไหนอะ
อา
นะครับในเรื่องความแตกแยก มันแบ่งอย่างเดียวเรื่องแบ่งสมบัติ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคือต้องเลิกต้องเลิกคิดเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับและเอาชาติบ้านเมืองเป็นตัวตั้งผมเชื่อว่านี่นะครับการปั่นอันเนี้ย ถ้าพี่น้องนะครับเอาชาติบ้านเมืองเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
นะครับหูให้หนัก นะครับไอ้ชุดที่ปั่นบางทีก็ทำเสมือนว่าไอ้พวกเชื่อบางทีก็เป็นพวกเดียวกันหมด
ค่ะ
นะครับก็คือในโซเชียลเนี่ย หนึ่งคนเนี่ยนะครับมีมีร้อย
แอ็กเคานต์
ร้อยเขาก็ยังได้พันไอ้เขาก็มี
ค่ะ
นะครับไอ้พวกนี้ไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนหรอก แต่ว่าก็ทำหน้าที่ในการปั่นแต่ว่าถ้าประชาชนตัวจริงนั้น
<chuckles> ค่ะ
เขาสำแดงกันมานี่ครับผมว่าก็ไม่เห็นมันจะไม่มีปัญหาอะไร